กว่าจะเป็นขวัญฤทัย
นิ่งๆอ่ะเปิ๊บเออเปิ๊บเนี่ยเออ
ถือไปด้วยนะเฉยๆเลย
อ้าว คุณผู้ชมคะ
ยังไงลูก
เห็นแล้วนะคะหลักฐาน
ดูแลดีมาก
อ๋อถ่ายติดด้วยเหรอ
ดูแลดีมาก
บอกว่าความเป็นแบบสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะ
โอเค
ไม่ต้องพูด
จะเอาไปเก็บหรือจะเอาอะไรจะทำอะไร ไปหมุนเลยดีมากไปสวย สวยสวยแล้วไป หมุนไป ปึ๊บหมุนอยู่ปึ๊บพอ แต่เข้าช้าๆไปเข้าไปเข้าไป อยู่ ไป หมุน ดีดีใกล้ๆดีนะใกล้ๆดีห่างมาหน่อยดีดีครับดีครับดีครับ
ใครเกี่ยวหัวหนูไป
กล้องใช่ป่ะ
หัวไก่
เออมีกล้องเกี่ยวหัวหนูไป
เอ้แม็กเอ้แม็ก
หัวไก่เกี่ยว
เอาเลยมา
เร็วเดี๋ยวตัวเฮ้ย
กิ้งเอาพิกกิ้งอ่ะ ขึ้นมา
สู้นะ